คือเหมือนเรา อะไรเหมือนเรานะเอ้ยไม่เหมือนเราอะคล้ายๆเราเฉยๆ เนี่ยเห็นปะเขาอยู่ ไป มานี่มา นี่นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เขาคือนิวเกม1234ผมนิวเกม273นะครับ ก่อนอื่นเราจะมารีวิวเซิร์ฟเราก่อนนะครับ ให้คนเข้ามาเยอะเยอะๆนะครับ ผมจะอยู่ในเซิร์ฟช่วงเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับ หรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่ง หรือถ้าแบตผมจะหมดก็อาจจะออกไประหว่างนั้นนะครับ ครับ อ่ะ ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยว go serve PHU PHU โอเค มา เนี่ยเซิร์ฟผมชื่อ PHU PHU 3นะครับ เซิร์ฟเมื่อกี้ชื่อ Lion Ghost นะครับ มา PHU PHU นี่ครับ ผมก็เป็นแอดมินเซิร์ฟนี้นะครับ นี่ หัวหน้าเซิร์ฟอุ้ย ผมลืมตรงนี้เป็นนี่อยู่ ลืมได้ไงอ่ะอุ้ยตก เฮลมี โอเค มานี่เพื่อนมานี่ก่อน เพื่อนมานี่ นี่ในอนาคตนะครับ ตรงนี้จะเป็นนี่ ที่สู้กันนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งผมจะให้เขาอยู่บนนี้ นี่ที่หนึ่งมั้งที่หนึ่งว่าที่หนึ่งผมจะให้เขานั่งรอตรงนี้ อย่างนี้ ที่สองก็นั่งตรงนี้ ที่สามนั่งตรงนี้ แล้วผมจะค่อยๆเรียกทีละคนเข้ามาในนี้เพื่อแจกของนะครับ นี่ง่าย ทัวร์มั้ง มาลืมเดี๋ยว ผมทำว้าไปตรงฝั่งนี้ ผู้ช่วยไม่ต้องยุ่งนะผู้ช่วยชอบยุ่งเรามั่ว เอ้ยหลุด จับไหม ขอโทษครับเราจะรีบกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปชาร์จแบต เดี๋ยวเช็คก่อนเช็ค อ่ะ ได้ครับ เอามานี่ เร็วๆ จะปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี่อ่ะ โอเค มานี่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกมนี่ ให้ทิ้งของ อันนี้ผมไม่โกงจริงครับ ผมพูดจริงผมไม่โกง ถ้าผมโกงนี่ฟ้องแอดมินได้เลยครับ ผมไม่เคยโกงนะครับ ผมเอาของอะไรมาผมให้หมดจริงๆครับ ถ้าใครนะครับ สมมติผมวางเนี่ย ผมถามว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เซิร์ฟนี้ถ้าเป็นคนไทยนะครับ ผมจะแจกของด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเกม อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เกมนี้ให้ต่อย แต่ตอนแรกผมเอาออกไป ผมว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวเช็คแบต โอเค แบตผมพอทนได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ในอนาคตนี่จะกลายเป็นช็อปผม ทุกคนสามารถมาซื้อของได้ ตอนนี้กำลังขุดอยู่นะครับ นี่ ขุดเยอะๆอยู่ ผมว่าพอผมทำตรงนี้ได้แล้ว ผมว่าผมจะหาทำอะไรต่อดี ผมไม่รู้ก็เกมก็ทำแล้ว นี่มาเซิร์ฟนี้ก่อน มานี่มา มานี่ มานี่ เซิร์ฟไหนนะ อย่านะหา ผู้ช่วยมานี่ก่อนเร็ว รีบปะเนี่ย แบตจะหมด ใช่นี้ปะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ เข้าผิด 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 เดี๋ยวเข้าผิด เดี๋ยวนะเซิร์ฟไหนนะ เคยเล่นมาก่อน เคยเล่นมาก่อน นี่ไง นี่ไง เซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ อันนี้ผมแค่ลองนะครับ โอ๊ย อย่า อย่า โอเค ครับ สำหรับ part นี้ขอจบไปก่อนนะครับ เออ ลืม เดี๋ยวผมจะมาแจกของที่เซิร์ฟนี้ในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ